กราบนมัสการ พระเดชพระคุณ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พระพรหมบัณฑิต กรรมการมหาเถรสมาคม และประธานสมาคม สภาสากล วันวิสาขบูชาโลก พระสังฆพระสังฆราชมหานายกะ ประธานสงฆ์ และพระพระเถรานุระ ทุกรูป เรียนคุณ อามิดา ซันเซีย อาลิจาบานา เลขาธิการบริหารศูนย์ประชุมสหประชาชาติ กรุงเทพมหานครมหานคร และผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผม ในนามของพระท่าน นายกรัฐมนตรี นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐบาลไทย ขอกราบขอบพระคุณ ขอกราบขอบพระเดชพระคุณ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ พระพรหมบัณฑิต ประธานสมาคม สภาสากล วันวิสาขบูชาโลก และคณะผู้จัดกิจกรรมนานาชาติ วันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก ครั้งที่ สิบเก้า ที่ได้เมตตาเชิญท่านนายกรัฐมนตรีมาเป็นองค์ปาฐกถาพิเศษ และท่านได้เมตตา ให้ผมมาปฏิบัติหน้าที่กล่าวปาฐกถาพิเศษแทนในวันนี้ และก็ผมรู้สึกเป็นเกียรติ และภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ณ ศูนย์ประชุมสหประชาชาติในครั้งนี้ โลกในยุคในยุคปัจจุบันนี้ มนุษยชาติกำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์ ความขัดแย้ง สงคราม และความรุนแรงในภูมิภาคต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับอำนาจ ผลประโยชน์ ความต้องการ ความเหลื่อมล้ำทางสังคม การเข้าถึงโอกาสทางการศึกษา การเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การเข้าถึงโอกาสในการรักษาพยาบาล ประเด็นสิทธิมนุษยชน การบังคับใช้กฎหมาย อย่างทั่วถึง เท่าเทียม เป็นธรรม และความยุติธรรมทางสังคม รวมถึงช่องว่างระหว่างวัยของกลุ่มคนรุ่นใหม่และรุ่นเก่า จากสภาพปัญหาดังกล่าวนั้น นายอันโตนิโอ กูเตเรส ได้ย้ำในประเด็นความไว้วางใจในวันปีใหม่ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องเร่งสร้างความไว้วางใจและฟื้นฟูความหวังในโลก อีกทั้งมองข้ามความแตกแยก มีปฏิบัติการด้านสภาพอากาศ โอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจ ที่มีความเท่าเทียมเพื่อผลประโยชน์ของทุกประเทศ ซึ่งประเทศต่างๆ ต้องต่อต้านการเลือกปฏิบัติ และความโกรธที่ส่งผลกระทบในทางลบ ต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและชุมชนต่างๆ ในขณะที่กฎหมายรัฐธรรมนูญ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หกสิบเจ็ด ที่ได้บัญญัติเป็นนโยบายแห่งรัฐไว้ว่า รัฐพึงส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษา และการเผยแผ่หลักธรรมของพระพุทธศาสนาเถรวาท เพื่อให้เกิดการพัฒนาจิตใจและปัญญา และต้องมีมาตรการและกลไกในการป้องกันมิให้มีการบ่อนทำลายพระพุทธศาสนา ไม่ว่าในรูปแบบใดๆ และพึงส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนมีส่วนร่วมในการดำเนินมาตรการหรือกลไกดังกล่าวด้วย จากแนวนโยบายแห่งรัฐดังกล่าว รัฐบาลไทยได้ตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการนำหลักการศาสนามาพัฒนาจิตใจและปัญญา พระท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสิน จึงได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาในวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าจะส่งเสริมสถาบันศาสนาให้เป็นนกลไกในการสร้างคุณธรรม และจริยธรรมในการดำเนินชีวิต เพื่อบ่มเพาะและยกระดับความไว้วางใจ ฟื้นฟูความหวัง รวมถึงการสร้างไว้เนื้อเชื่อใจของพลเมืองไทย จนนำไปสู่การอยู่ร่วมกันด้วยความสมัครสมานสามัคคี พระเดชพระคุณ พระเถรานุเถระ และผู้มีเกียรติทุกท่านครับ พระพุทธเจ้า ทรงตรัสถึง กระบวนการในการสร้างความไว้วางใจ โดยใช้หลักสังคหวัตถุธรรม ตามที่ปรากฏใน สิงคลากะสิงคลากสูตรว่าการแบ่งกัน การเจรจาไพเราะ การบำเพ็ญประโยชน์ การปฏิบัติตนเสมอต้นเสมอปลาย ทำเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจในโลกเหล่านี้แล เป็นเหมือนสลักรถ อันแล่นไปอยู่ ถ้าทำ เครื่องยึดเหนี่ยวเหล่านี้ ไม่มีพึงไซ มารดา และบิดา ไม่พึงได้ความนับถือ หรือความบูชาจากบุตร เพราะบัณฑิตทั้งหลาย พิจารณาเห็นธรรม เครื่องยึดเหนี่ยวเหล่านี้โดยชอบ ฉะนั้น บัณฑิตเหล่านั้น จึงถึงความเป็นใหญ่ และเป็นผู้อันหมู่ชน สรรเสริญทั่วหน้า หลักสังคหวัตถุธรรม เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว ใจบุคคล เสริมสร้างความไว้วางใจ และประสานหมู่ชนให้มีความสามัคคี ที่พระพุทธเจ้าออกแบบบันไดสี่ขั้น ที่ถือได้ว่าเป็นรถแมพ ในการสร้างความไว้วางใจ ที่พระพุทธเจ้า ได้ออกแบบไว้นั้น รัฐบาลไทย ได้ดำได้ดำเนินการ เสริมสร้างความไว้วางใจ เพื่อให้เกิดความสามัคคี และอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ของพลเมืองไทยดังนี้ บันไดขั้นที่หนึ่ง โอบอ้อมเอื้ออารีหรือทานนั้น รัฐบาลได้มีนโยบาย ให้ข้าราชการ และประชาชน ได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เสียสละ แบ่งปัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยได้ดำเนินโครงการ และกิจกรรมต่างๆหลายโครงการ อันเป็นการให้การช่วยเหลือประชาชน ที่ประสบปัญหาต่างๆรวมถึงการเพิ่มงบประมาณ และโครงการของรัฐ ต่างๆ เพื่อให้พลเมือง สามารถเข้าถึง โอกาส ในการรักษาพยาบาล เข้าถึงโอกาสทางการศึกษา กระตุ้นให้ประชาชนไกล่เกลี่ย ประนีประนอมข้อพิพาท ตามพระราชบัญญัติ การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อเสริมสร้างความสามัคคีของชุมชน ตั้งแต่ฐานราก ของสังคม รวมถึงกระตุ้นให้พลเมือง ใช้ชีวิตคู่อย่างมีศักดิ์ศรี โดยการเสนอ ให้ตราพระราชบัญญัติสมรสเท่าเทียม บันไดขั้นที่สอง สื่อสารดี และไพเราะ หรือปิยวาจา นั้น รัฐบาลไทย ได้มีนโยบาย ในการใช้สื่อเป็นเครื่องมือ สร้างความรัก และความใส่ใจ เพื่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี โดยให้สถานีวิทยุ และโทรทัศน์ ของกรมประชาสัมพันธ์หรือ เอ็น บี ที ได้ออกแบบ รูปแบบรายการ และกิจกรรมที่เสริมสร้างความรัก และความสามัคคีของประชาชน รวมถึงการสื่อสาร ของเยาวชนยุคใหม่ ให้สามารถใช้สื่อสารอย่างรู้เท่าทัน เพื่อจะได้สื่อสารข้อมูลได้อย่างถูกต้อง เหมาะสม ไม่ผิดกฎหมาย และศีลธรรมผ่านช่องทางต่างๆ บันไดขั้นที่สาม สงเคราะห์ชุมหมู่ชน หรืออัตตจริยานั้น รัฐบาลไทย ได้มีนโยบาย ในการเสริมสร้างการบำเพ็ญประโยชน์ และการส่งเสริมในทางจริยธรรม โดยการน้อมนำ พระบรมราชาพระบรมราโชบาย ทำความดีด้วยหัวใจ และโครงการจิตอาสา ตามแนวพระราชดำริ ทั้งจิตอาสาพัฒนา จิตอาสาภัยพิบัติ และจิตอาสาเฉพาะกิจ มาประยุกต์เป็นแนวทางในการพัฒนาโครงการ และกิจกรรมต่างๆ เช่น การบริหารจัดการออกโฉนดที่ดิน ที่มีความซ้ำซ้อนกันให้ถูกต้อง ตามกฎหมาย เพื่อให้ประชาชน มีที่ดินทำกิน การจัดสรรงบประมาณ เพื่อสนับสนุน การศึกษาพระปริยัติธรรม ของคณะสงฆ์ไทย ให้สามารถจัดการศึกษา พระธรรมวินัยได้อย่างลึกซึ้ง และเผยแผ่ได้อย่างถูกต้อง และเหมาะสม ประการที่สำคัญรวมไปถึงการดูแลสุขภาพพระสงฆ์ โดยการจัดให้มี ธรรมนูญสุขภาพ พระสงฆ์แห่งชาติ เพื่อให้สามารถดู และเอาใจ สุขภาพพระสงฆ์ ทั้งประเทศ บันไดขั้นที่สี่ วางตนให้เหมาะสม หรือสมา นัตตตานั้น รัฐบาลไทย ได้มีนโยบาย ในการกระตุ้นให้ข้าราชการ และพลเมือง ปฏิบัติตัวดำรงตนให้เหมาะสม กับฐานะ ภาวะ บุคคล เหตุการณ์ และสิ่งแวดล้อม โดยการดำเนินโครงการ และกิจกรรมดูแล และใส่ใจธรรมชาติสิ่งแวดสิ่งแวดล้อม การน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ ในการดำเนินชีวิต และประกอบธุรกิจ เพื่อมิให้ ส่งผลเสีย ต่อสังคม ทำลายธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกัน จากบันไดทั้งสี่ขั้น ข้างต้นนั้น นับได้ว่า รัฐบาลไทย ได้ดำเนินการสอดรับกับ คำแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ของพระท่านนายกรัฐมนตรี นายเศรษฐาทวีสิน ในวันที่ สิบสาม กันยายน สองห้าหกหก ที่ว่า ส่งเสริมสถาบันศาสนา ที่เป็นนกลไกในการสร้างคุณธรรม และจและจริยธรรมในการดำเนินชีวิต พระเดชพระคุณ พระเถรานุเถระ และผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เป็นที่ประจักษ์ ว่า ความไว้วางใจ เป็นรากฐานสำคัญ ของสมัครสมานสามัคคี ของครอบครัว องค์กร ชุมชน และสังคม ทั้งในระดับชาติ และระดับโลก รัฐบาลไทย ได้ทุ่มเท สรรพกำลัง ทั้งคน และงบประมาณ ในการดำเนินการทุกวิถีทางในการสร้างความไว้วางใจ เพื่อให้ครอบครัว ชุมชน องค์กร และสังคมไทย สามารถส่งเสริมสร้าง สังคมสันติสุข ได้อย่างยั่งยืน สอดรับกับหัวข้อ หลักการ ของการจัดงาน วันเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลกที่ว่า สร้างความไว้วางใจ ได้พลังความสามัคคี และสอดรับกับ พุทธประสงค์ที่ว่า สุขา สังคัสสะ สามัคคี ความสามัคคีของหมู่ทำให้เกิดสุข โดยการใช้หลัก สังคหวัตถุธรรม มาเป็นเครื่องมือ ในการเสริมสร้างความไว้วางใจ ระหว่างกันและกัน กระผม ในนามของพระท่านนายกรัฐมนตรี นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐบาลไทย ขอกราบขอบพระเดชพระคุณ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พระพรหมบัณฑิต ประธานสภาสากลวันวิสาขบูชาโลก และคณะผู้จัดกิจกรรมนานาชาติ วันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก ครั้งที่ สิบเก้า อีกครั้ง ที่ได้ทุ่มเทสรรพกำลัง ร่วมกับหน่วยงาน และองค์กรร่วมจัด ต่างๆ ในนามมหาเถรสมาคม และรัฐบาลไทย จัดกิจกรรมเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก ครั้งที่สิบครั้งที่ สิบเก้า อย่างยิ่งใหญ่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ประชุมสหประชาชาติในวันนี้ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คือ คุณพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ รวมถึงพระสยามเทวาธิราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดอภิบาล คุ้มครอง ป้องกัน รักษาให้ท่านทั้งหลาย เจริญรุ่งเรืองในพระธรรมวินัย ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นำตนให้พ้นทุกข์ พบพบสุขนิรันดร์ ตราบจนบรรลุมรรคผลและนิพพาน ขอบคุณครับ